การจัดวางองค์ประกอบภาพนะครับ ไม่ว่า
ภาพถ่ายหรือว่าจะถ่ายคลิป
วิดีโอนะครับ ให้เราจัดวางด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับ
ดูภาพถ่ายก่อนนะครับ ตัวอย่างเป็นภาพดอกไม้สองดอกนี้นะครับ ถ้าเราจะถ่ายแบบล้วนๆเลยนะครับ เอาแค่สองตัวนี้ก็ได้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปคูณใช้เลนส์คูณสองแบบนี้ครับ ให้เห็นดอกไม้ สีสันแบบนี้สองสีนะครับ แล้วก็ฉากหลังเป็นสีเดียว พยายามหลบนะครับ ให้ฉากหลังเป็นสีเขียวอย่างเดียวเห็นไหมครับ นี่เกี่ยวข้องกับสีด้วยนะครับ แล้วก็ล็อกแสงล็อกโฟกัสปรับความเข้มความมืดสว่างตามใจเรา อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองนะครับ จะเห็นว่าเรามีดอกไม้อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ อีกดอกหนึ่ง เราจับถ่วงน้ำหนักเลยครับ ให้เจ้าดอกชุดนี้อยู่ด้านหน้า ให้ดอกชุดนู้นอยู่ด้านหลังนะครับ วางเป็นจุดตัดเก้าช่องแบบนี้ก็ได้ครับ วางแบบซ้ายไปขวาหรือวางบนล่างได้หมดครับ ให้มันมีดอกไม้มีระยะ มีข้างหน้า มีข้างหลังแบบนี้นะครับ อย่าลืมล็อกแสงล็อกโฟกัส หรืออาจจะใช้การซูมช่วยด้วยนะครับ ถ้าฉากหลังเรารกมากๆแบบนี้ ซูมแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ล็อกแสงล็อกโฟกัสนะครับ จิ้มที่หน้าจอนะครับ จิ้มไว้ จิ้มแช่เลยครับ แล้วก็ปรับ ค่อยๆ ปรับความมืดสว่างได้ตามใจเราเลยนะ อย่างนี้ครับ จะถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้ครับ อ่ะลองถ่ายเป็นอีกมุมหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ นะครับ เข้าไปใกล้นิดนึงครับ แล้วก็ลองดูสิ มันจะได้เฟรมที่สวยงามไหมนี่ครับ มันจะเป็นการถ่วงน้ำหนักเลยครับ เรียกว่ามีระยะครับ มีระยะใกล้ มีระยะไกลออกไปนะครับ ให้มันมีมิติมากขึ้นครับ จะถ่ายคลิปก็เหมือนกันนะครับ ใช้หลัก
เดียวกันเลยครับ การวางองค์ประกอบภาพนะครับ นี่ครับ จิ้มเหมือนกันครับภาพอย่างนี้อยากจิ้มตรงนี้ก็ได้อ่าจิ้มตรงนี้ภาพอย่างนี้นะครับ แล้วก็เริ่มถ่ายนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ขยับกล้องไป นะครับนำไปปรับใช้นะครับ จารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ